สวัสดีครับ
กลับมาประจำการที่เดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะฟีโน่ตัวแรกๆเลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นฟองน้ำใหม่ โครงเบาะมอไซค์มันจะมีหลุมนะครับ พื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็หาเศษฟองน้ำมาแปะ แล้วค่อยขึ้นฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ขึ้นฟองน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปปั่นนะครับ ปั่นออกมาเรียบร้อย เป็นทรง 2 ชั้น ทรงนี้จะลูกค้าชอบมากที่สุดนะครับ เพราะว่าหุ้มหนังไปแล้วมันจะสวยนะครับ ก็หุ้มหนังเรดเดอร์อิสระเย็บด้ายแดงเหมือนเดิม ตามลูกค้าสั่งนะครับ เป็นเบาะฟีโน่ตัวแรกนะครับ ทำฟองน้ำใหม่เปลี่ยนหนังอิสระเย็บด้ายแดง สำหรับงานเบาะมอไซค์ก็ไม่ยากนะครับ ขึ้นรูปเบาะมอไซค์เป็นเย็บเป็นก็หากินได้นะครับ มันไม่ยากนะครับ ใครอยากทำเป็นก็มาชมคลิปของผมนะครับ ของผมลงไว้เยอะแยะนะครับ คอมเมนต์ถามได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอิสระ channel ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ